สามคน
อืม
อยู่โรงเรียนโรงเรียนเอกชน ทั้งสามคนในตอนนั้นยังมีความรับผิดชอบและยังมีความสามารถ ที่จะส่งลูกให้เรียนเอกชนได้ทั้งสามคน เรามีรายได้ดีมาก และเรามีรายได้จุนเจือครอบครัวเลี้ยงปากท้อง ลูกสามเมียหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ฟังดีๆนะครับ
ลูกหนึ่งเมียสาม
เมียหนึ่งลูกสาม
เออ
เราต้องรับผิดชอบครับ รวมทั้งพ่อแม่ในตอนนั้นยังอยู่เรา เราต้องเลี้ยง ต้องดูแล แต่ทุกท่านครับ เมื่อประสบกับเศรษฐกิจเมื่อปี สี่สิบ ทุกท่านคงได้เคยได้ยินข่าว ช่วงนั้นเศรษฐกิจล้มทั้งโลก ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย และหนึ่งในนั้นผมเองก็ถูกกระทบ เศรษฐกิจมันพังส่งผลให้เรา ซึ่งมีกิจการอยู่ มันล้มลงไปด้วยครับ จากคนที่เคยมีรายได้เจ็ดหลัก จุนเจือครอบครัวดูแล ความเป็นอยู่ มีความรับผิดชอบ ต่อครอบครัว เมื่อถึงจุดนั้นเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้เลย เพราะว่ามันไม่มีรายได้เข้ามาซ้ำร้ายต้องขายบ้านขายรถ แล้วก็ใช้หนี้สิน แล้วก็ต้องระเหตุลงมาตรงถึงนครปฐม เมื่อก่อนอยู่สมุทรปราการ ที่บางพลี เคหะการบัญชี ที่เมืองใหม่บางพลีตรงนั้นเองครับยี่สิบปีกับการเป็น ผู้รับเหมาก่อสร้าง มันไม่ได้ทำให้เราสุขสบายมาจนถึงปัจจุบัน ซ้ำร้ายจะทำให้ ลูกที่เรารัก ออกมาจากโรงเรียนเอกชนอยู่ในสังคมที่ดี ต้องมาอยู่โรงเรียนวัด ต้องเปลี่ยนสังคมใหม่ ลูกถามว่า ทำไมต้องขายบ้าน ทำไมต้องขายรถและทำไมต้องเปลี่ยนโรงเรียนมาอยู่โรงเรียนแบบนี้ เราไม่ได้ดูถูกว่าโรงเรียน โรงเรียนรัฐบาลไม่ดีนะครับไม่ใช่ แต่ความรู้สึกของเด็ก สังคมมันเปลี่ยนแปลง เพื่อนมันเปลี่ยนหน้าไป การเรียนก็เปลี่ยนรูปแบบ เราเองรู้สึกไม่ดี ความรับผิดชอบมันน้อยลงไป ศักยภาพของเราไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวของเราได้ แต่ก็ยังคงต้องลุกขึ้นสู้ครับ พยายาม